สวัสดีครับพบกับผมงานช่างใครๆก็ทำได้วันนี้เราจะมา ดูแนวทางการซ่อมเครื่องซักผ้า LG กันนะครับ ว่ามันเสียตรงไหนขั้นแรกเราก็ทำการเช็คถังซักก่อนนะครับว่ามันทำงานปกติหรือเปล่า นี่นะครับทำงานนะครับแต่เราต้องดูด้วยนะว่ามันทำงาน ซ้ายขวาหรือเปล่า อันนี้ทำงานปกตินะครับ จากนั้นให้เราทำการเช็คถังปั่นแห้งกันต่อเลยนะครับ เสียงลานดังปกตินะครับแต่เหมือนว่าถังปั่นแห้งจะไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดดูนะครับนิ่งนะครับไม่มีการหมุน นิ่งเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ ถอดปลั๊กก่อนนะครับเราจะทำการซ่อมเราก็ทำการถอดปลั๊กก่อน นี่เราทำการถอดปลั๊กก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกครั้งที่เราทำการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆเราต้องถอดปลั๊กด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแกะฝาหลัง ออกนะครับตรงนี้จะมีน็อตอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่มาครับ เราก็งัดออกได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีสายไฟเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จากนั้นผมจะทำการวัดแคปหรือคาปาซิเตอร์ก่อนนะครับตัวนี้ยังเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับจะมีอยู่ ทั้งหมด4ขั้ว จะมี ของถังซักและของถังปั่นแห้งอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยว คลิปหลังผมค่อยมาอธิบายวงจรอีกทีนะครับ ผมจะทำการวัดเป็นคู่นะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มตั้งย่านวัดไว้ที่ 1K นะครับ วัดแล้วเข็มจะขึ้นแล้วก็ลง เข็มขึ้นแล้วก็ลงมันจะแปลว่าคาปาซิเตอร์ดี ท่านใดจำไม่ได้ว่าปลดจากสายไหนให้ถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับเผื่อกันลืม นี่ cap ยังดีนะครับผมก็ทำการเสียบสายกลับเข้าไปเหมือนเดิม cap ดีนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุดลาน หรือ ลิมิตสวิตช์นะครับอยู่ชุดบนนะครับ มอเตอร์นี่ผมจะทำการเช็ค ทีหลังนะครับเพราะมันเป็นงาน ค่อนข้างยาก จากนั้นผมจะทำการแกะน็อตทั้ง3ตัวนะครับ อันนี้ผมทำการแกะไปแล้วนะครับพอดีน็อตมันขึ้นสนิมผมใช้ ดอกสว่านเจาะออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนน็อตตัวใหม่ เนี่ยครับจะสังเกตได้ว่า ท่อดีดน้ำก็ขาดเหมือนกันนะครับ จากนั้นผมก็ทำการแกะเลยนะครับ ตั้งยกแบบนี้มันจะยกไม่ขึ้นนะครับเราต้องตบไปทาง ดันไปทางถังซักก่อนนะครับ ค่อยๆดันนะครับค่อยๆยกนะครับรุ่นนี้ใช้ผ่านการใช้งานมานานแล้วพลาสติกมันจะกรอบ นั้นผมก็ค่อยๆวางนะครับ นี่นะครับตัวลิมิตสวิตช์ที่ผมชี้ไปน่าจะเป็นสาเหตุนะครับ เรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่นะครับลิมิตสวิตช์ทำหน้าที่ตัดวงจรเวลาเราเปิดฝานะครับ นี่นะครับมันจะมีระยะห่างครับปกติเวลาปิดฝามันจะสัมผัสกันนะครับ นี่ครับเวลาเรายกฝาขึ้นมันก็จะจากกันนะครับเวลาเราปิดฝามันก็จะต่อเหมือนเดิมนะครับ แต่นี่คือมัน มีระยะห่างนะครับเราก็ต้องดัดมันลงไปนะครับ นี่ผมดัดผิดนะครับมันต้องดัดอีกด้านนึง นี่มันก็ชิดกันแล้ว ตัวนี้ไม่แนะนำให้ต่อสวิตช์โดยตรงนะครับอันตรายนะครับเวลาเราเปิดฝาถังมันยังหมุนอยู่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กดูนะครับแล้วก็เทสดูว่า เป็นตัวนี้จริงๆหรือเปล่าที่มันเสีย เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ หมุนสวิตช์ถังปั่นแห้งเลย หมุนไปแล้วนะครับเสียงลั่นดังปกติครับมอเตอร์ก็ทำงานตามปกติแล้วครับ มอเตอร์ไม่ได้เสียนะครับ มอเตอร์ยังสวยๆอีกนะครับ ไม่ได้ขึ้นสนิมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าซีลยังปกติอยู่ น้ำก็ไม่ได้รั่วหยดออกมานะครับ นี่ถังก็ปกตินะครับ จากนั้นให้เราทำการ test ยกฝาขึ้นดูนะครับว่าวงจรการทำงานมันตัดหรือเปล่า ต้องตัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับตัวนี้เป็น safety นะครับ ปิดเหมือนเดิมต่อเหมือนเดิมครับ แสดงว่าใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ถังปั่นแห้ง ถ้าของท่านใดสายมันสั่นมากๆครับให้ไปดูลูกยางตรงใต้ถังซักนะครับ จากนั้นก็เราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ใส่ร่องให้ตรงก่อนนะครับอย่าไปขืนมันนะครับค่อยๆใส่ให้ตรง พอใส่ร่องตรงแล้วให้ดันกลับมาทางถังปั่นแห้งนะครับ ไอ้เขี้ยวด้านหลังไม่ต้องไปสนใจมันก่อน ให้เราทำการใส่เขี้ยวด้านหน้าแล้วเลื่อน มาทางถังปั่นแห้งให้ได้ก่อนนะครับ โอเคครับเราก็ค่อยตบมาทางถังปั่นแห้งนะครับเวลาประกอบต้องตบเข้าทางถังปั่นแห้งนะครับ โอเคครับ เข้าเรียบร้อยแล้วครับ และจากนั้นเราก็มาทำการ จัดฟันด้านล่างมันให้ลงไปในร่องมันเลยนะครับ และเราก็ทำการใส่น็อตกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ 3 ตัว จากนั้นเราก็มาดูสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ มันระบายน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ ขั้นแรกให้เราทำการ ปรับไปที่โหมดไม่ระบายน้ำก่อนนะครับ เราก็ใช้ cable tie นะครับรัดไว้หลวมๆก่อน ตรงปลายเชือกของ ถัง สายดีนน้ำนะครับ มันจะมีรู อยู่ ให้เราทำการคล้อง cable tie ไว้ คล้องไว้หลวมๆก่อนนะครับ เพราะถ้าคล้องแน่นเลยเดี๋ยวเราจะตั้งไม่ได้นะครับ เราก็ทำการปิดระบายน้ำดู ว่ามันยกขนาดไหน นี่นะครับ ยกได้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คดูว่าตึงหรือเปล่า ตรงนี้ถ้าตึงเกินไปนะครับ น้ำมันจะกักไว้ไม่อยู่นะครับ มันจะระบาย ออกนะครับ เวลาเราใส่น้ำไป นี่ยกได้ปกตินะครับ จากนั้นเราก็ทำการเก็บ capacitor ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับ ของ LG จะอยู่ด้านในลึกๆหน่อยนะครับ ผมคาดว่าจุดที่ไว้ capacitor น่าจะเป็นจุดที่กันน้ำที่สุดของเครื่องซักผ้า LG แล้วนะครับ จากนั้นเรามาทำการปิดฝาหลังกันเลยนะครับ นี่ต้องค่อยๆปิดนะครับ เพราะว่าเครื่องซักผ้าผ่านการใช้งานมาหลายปีแล้ว พลาสติกอะไรพวกนี้ก็จะกรอบหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่ให้ตรงร่องให้ตรงล็อกนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันจะมี รูน็อตอยู่นะครับ ที่รอยสนิมนะครับ นี่ผมทำการใส่ กลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ไม่แนะนำให้เปิดเปลือยไว้นะครับ เพราะมันอันตรายเวลามีหนูมีอะไรเข้าไปทำลายสายไฟมันจะเป็นเรื่องใหญ่เลย ทำการปิดแล้วนะครับ ครับ ท่านใดดูจบแล้วฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ งานช่างใครๆก็ทำได้ครับ ขอบคุณครับ